ครับวันนี้เราก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลูกกบยี่สิบแปดวันนะครับตอนนี้ ผมจะคัดนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันว่า เนี่ยมันอยู่ตัวขนาดไหนนะครับเราไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดูว่านี่ลูกกบยี่สิบแปดวันนี้นี่จะเห็นว่า ตอนนี้ยังอยู่ในภาพรวมนะเพื่อนๆดู ว่ามันมันจะอยู่แน่เลยนะครับนี่จะอยู่แน่เลยนะ เนี่ยครับแล้วก็ มันก็มีไอ้ตัวที่ว่าเยอะๆเพื่อนๆเนี่ยตัวที่เยอะๆนี่ เราเราก็เอาออกเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราใช้ไว้นี่ มันจะไปกิน มันจะไปกินตัวเล็กๆกับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆจะดูว่านี่มันมันแน่นนะครับนี่ตอนนี้ก็คือ คือมันมันอยู่แน่นไปไปตัวโบ้นะครับ เพื่อนๆดูว่า ตามมุมตามไม่เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยสำหรับไอ้ตัวแบบนี้นี่กับ เราก็เราก็ทำการ อ่าเปิดเปิดทิ้งไปเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะดูว่ามันจะมี แบบนี้เราก็คัดนะครับนี่คือ คือนี่ตอนนี้ตาจะแยกว่า ว่าตัวไหนที่ว่า มันไม่ออกค่าหน้าที่กับเพื่อนๆดูเนี่ย นี่เพื่อนๆดูว่านี่มันไม่ออกค่าหน้าที่นะครับ มันจะขึ้นไปตัวไหนที่ว่ามันออกข้างหน้านี่เพื่อนดู มันจะวิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะครับ เนี่ย ห้างมันก็เดี๋ยวมด เดี๋ยวมดไปอยู่ในในตัวของมันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็กวาดนะ เนี่ยเพื่อนๆดูว่า เต็มใจหน่วยอยู่ตัวเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเราก็ไหลหมดนะครับทีนี้ไอตัวที่มันออกข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆตัวนี้นี่คือลักษณะที่ไม่ออกข้างหน้าที่ กับเนี่ยเราต้องถูกคลีอยู่ข้างในโบ้ เดี๋ยวกับผมผมเปิด ผมเอาทิ้งไปเลยนะครับเดี๋ยว ผมก็แยกไอ้นี่ก่อน เนี่ยทำให้เพื่อนๆดูหายนะครับ เนี่ยเราก็แควกับตัวที่มันออกข้างหน้า เราก็แควออกนะ เพราะว่ามันมันจะอยู่เนี่ยเพื่อนๆนั่นด้วยบางตัวนี้จะไม่ออกเลยนะครับ เพื่อนๆดูว่าบางตัวนี้จะไม่ออก ไม่ว่าข้าหน้าข้าหลังแต่เราก็ไม่เอานะครับเราก็ปล่อย ไปอยู่ในธรรมชาตินะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู นี่คือ ให้ใจว่ามันขึ้นจะขึ้นอยู่ตัวเลยครับเพื่อนๆ นี่ไอ้เหมือน <coughs> ไอ้เหมือนที่ตัวที่ว่ามันโตว่าเพื่อนนี่ครับเพื่อนเพื่อนดู เนี่ยเนี่ยผมจะให้เพื่อนเพื่อนดูให้ชัดๆเลยนะครับ นี่คือคือมันมันมันกินตัว มันกินเพื่อนเข้าไปนะครับเพื่อนดูจะพุงพุงมันจะป้องเลยครับ มันกินตัวที่เล็กว่าเนี่ยก็คืออยู่ไอ้นี่คือแน่นอนนะเพื่อนอยู่แล้วพุงอยู่ตุ้นเลยนะครับเพื่อนเพื่อนดูชัดเลย เนี่ยคือลักษณะของที่ว่ามันกินเพื่อนเข้าไปมันโตเร็วนะครับ เนี่ยคือต้นจัตยานในนี้เราก็แยกไปไว้อีกบ่อนึง ไปอยู่พ้นกันไม่ได้กับเพื่อนๆ <coughs> นี่ก็เปิดลงไปหาธรรมชาติสู้ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆมาร์กนะครับที่ที่นี้แต่ละบ่อนี่เพราะว่ามันไม่ได้ อ่า ขึ้นขึ้นบนหอกขาหน้าทุกตัวนะครับมันก็มี มันก็ไปอยู่ธรรมชาตินี่มันก็หอกเปิดเปิด เปิดได้ลงท้อไปเลยครับเปิดเปิด เนี่ยตัวแบบนี้นี่ ก็ไม่กี่วันนะครับมันก็มันเริ่มหดเข้าไปหด หดเข้าไปอยู่ในลำตัวของมันนะครับหางของมันจะ เนี่ยจะหดเข้าไปอยู่ในลำตัวเลย เนี่ยเพื่อนๆดูว่าเรา เราจะทิ้งเยอะนะครับ การเลี้ยงกบนี่เราก็ปล่อยทิ้งเยอะ ไม่ใช่ว่าได้ทุกตัวนะครับถ้าได้ทุกตัวนี่โอ้ยน่าเลี้ยงนะครับ ไก่แต่ละฟักแต่ละฟักนี่ก็ รู้สึกว่าสี่ห้าพันตัวนะครับ มันก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็เปิด ทิ้งไปเลยนะครับ เยอะเยอะเยอะ เยอะนะครับดูแน่นเลยเพื่อน ปล่อยลงท่อน้ำไปนะครับ โอ้เนี่ยไปอยู่โอ้ยออกไปอยู่เต็มเลยนะ ออกไปอยู่ที่ปากท่อโน้น ลงไปอยู่ในบ่อ เยอะเยอะ คือให้เพื่อนๆดูแบบให้ๆนะครับ เดี๋ยวก็น้ำใส่ ช่วงนี้ช่วงนี้แล้งด้วยนะครับโอ้ยน้ำลำบากด้วย ไม่มีฝนเลยฝนไม่ตกเลย ไปสองเดือนสามเดือนแล้วก็ไม่มีฝนเลยนะครับภาคใต้บ้านเรา มันก็ลำบากน้ำในบ่อบาดาลยังแห้งเลยนะครับช่วงนี้ เนี่ยก็คัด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  มันยังมันเยอะมันยังตกค้างมันยังไม่หมดนะ แล้วก็ไว้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็เรามาดูอีกครั้งก่อนเรามาคัดอีก เรามาคัดตัวที่ว่า เพื่อนเพื่อนดู มารวมกันดู ปล่อยเยอะปล่อยเยอะแต่ แต่ไม่รู้มันหายไปไหนหมดอะเพื่อนเพื่อน ขนาดปล่อยสู่ธรรมชาติเยอะนะ แต่ไม่รู้มันหายไปไหนหมด มันก็แปลกมันกินสัญชาตญาณกินกันเอง ไอ้นี่ลงท่อก็ไปลงในบ่อเลยนะ ให้ลงรูท่อไปเลยนะครับเพื่อนๆก็ไปลงในบ่อ มันพอไปอยู่ในธรรมชาตินะครับเพื่อนๆมันก็มันก็ ออกขาวิ่ง และบางทีนกอะไรนกหนูอะไรมันก็กินไปด้วย บางทีมัน มันไม่ได้เหลือก็แบบนี้แหละที่ผมว่านะ น่าจะเกิดสาเหตุแบบนี้ เยอะนะนี่ที่ผมปล่อยลงไปนี่ ผมว่าอย่างน้อยห้าพันตัวนี้ผมว่ากว่าเลยนะ ที่ลงไปอยู่ในท่อ เนี่ยเพื่อนๆดูแน่นเลยนะครับ ล้วนๆเลยนะครับดู ความหนาแน่นของมันในเพื่อนๆดู เยอะจริงๆ โอ้ย เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะหลายเยอะหลาย ไล่ไล่ไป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  ไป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  ไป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  ไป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 เยอะ เนี่ยทีหลังเราก็เราก็คัดแยกเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะ มันจะมีไซส์หนึ่งไซส์สองนะครับ แต่ส่วนมากของผมนี่จะเป็นจะเป็น จะเป็นไซส์สองนะครับสามสี่ผมจะปล่อยสู่ธรรมชาติส่วนมากนะครับ ยังเราก็ยังไม่แน่ก่อน เยอะเยอะเยอะบ่อนี้เยอะ ดูลงไป ได้ยี่สิบแปดวันแล้ว เนี่ยก็ล้างตอนเย็นนะครับช่วงหัวค่ำ มันอากาศมันไม่ร้อนเท่าไหร่ เน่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  โอ้ยโอ้ย ดูดูมันวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นกลับมาอีก หางของมันเนี่ยเพื่อนเพื่อนดูมันจะหดนะหดเข้าไปอยู่ใน ให้เพื่อน เราก็คัดแบบนี้ครับเพื่อนเพื่อนเดี๋ยว ไปเอาน้ำก่อนโอ้หล่นหล่น ทีหลังเราก็ เริ่มให้กินอาหารเบอร์เบอร์หนึ่งนะครับเพื่อนเพื่อน นี่ก็เราก็ให้กินอาหารเริ่มให้กินอาหารเบอร์หนึ่ง ไม่ลองไม่ได้เพื่อนๆต้องลอง มันมันไปอุดช่องน้ำน้ำไม่ลงเลย เนี่ยต้องลองมาสักนิดเพื่อนๆมันไปอุดช่องน้ำ โน่นเพื่อนๆไปอยู่เต็มเลยเดี๋ยวเวลาผมเอาน้ำเข้ามันก็ ออกหมดอ่ะเพื่อนๆโอ้ลงไปอยู่ในบ่อเลย นี่ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ตัวเล็กๆอันนี้ก็เรา เราก็เริ่ม จะเลี้ยงแล้วแบบนี้